ขอต้อนรับคุณครูเกษียณสามท่านนะคะ ที่โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามค่ะ วันนี้มีการรับน้องใหม่ โดยการพาไปไหว้พระค่ะ แล้วก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อคืนก็พักที่ระยอง วันนี้ก็มาวัดป่าประดู่มาไหว้พระนอนขอพรพระนั่ง เสร็จแล้วก็จะไปสวนผลไม้ค่ะอ๋อลืมบอกว่ามีค่ะ อาจจะยังเดินไม่ครบก็ได้นะคะ
กุศลเพิ่มพูนเกื้อกูลพระธรรมนำพา กราบไหว้มงคล เขตหนอารามวัดวา แดนศาสนา
อ้าว
ได้มาร่มเย็นร่มใจ
หนึ่งสอง สาม อ่ะขอกดไลค์หนึ่งค่ะ
วัด
หนึ่ง
ป่าประดูมงคล
อ้าวเป็นคณะจากไหนคะเดี๋ยวนะ
อ่าคณะ
มหาสารคามค่ะ
โรงเรียนหลักเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะต้อนรับน้องใหม่ซึ่งเกษียณใหม่ค่ะ
โอเค อ๋อ หมายถึงว่าที่มาเพราะว่าเกษียณใช่ไหมคะ
มีน้องใหม่เกษียณค่ะ
ค่ะ
มาต้อนรับน้องใหม่
มีครูเกษียณมาทำบุญค่ะ
อ๋อ โอเค สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ
กราบองค์พระนอนตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในโลก พระนั่งพุทธปางพาเลไลบารมีล้นหลาม พระพุทธประธานอภัยหลวงพ่อพุทธเพลินใจและบูรพาจารย์ ลอดโบสถ์โบราณ สืบสานสามดวงชะตา วัดยืนยงด้วยพระสงฆ์องค์เจ้า ให้พรแก่เรา เบาทุกโรคโศกลา จิตใจมีธรรม ทางเดินเจริญก้าวหน้า พระธรรมนำพา วัดวาอารามนำใจ
เรากำลังจะมาลอดใต้โบสถ์เก่ากันนะคะ อายุกว่าร้อยปีค่ะ ทางนี้เป็นทางที่ทำขึ้นใหม่นะคะ แต่ถ้าจะลอดจริงๆต้องไปไหว้พระที่ในพระอุโบสถด้านบนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะในโบสถ์เก่าก็จะมีพระประธานอภัยอะค่ะ ด้านนี้คือหน้าโบสถ์เรากราบพระค่ะ มากราบ อ่าแล้วเด็กนี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เอาเหรียญที่หยอดกระปุกมาให้คุณลูกทำบุญนะคะ โอ้โห หยอดเหรียญสิบบาททั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ให้เด็กทำบุญ ออกมาจากโบสถ์เราเลี้ยวขวาเลยนะคะ ขวาชิดโบสถ์อะค่ะ การเวียนขวาเวลาเราเวียนมงคลเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้เวียนด้านขวาค่ะ คือขวาชิดโบสถ์ เจดีย์อย่างเงี้ยค่ะ และด้านนี้เป็นทางเข้านะคะ และด้านอีกด้านหนึ่งที่เราเดินเข้าเมื่อสักครู่เนี่ยคือทางออก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเนี่ยค่ะ อันนี้คือทางออกนะคะ เรามาดักถ่ายคุณครู ด้านทางออก บางส่วนก็นั่งรอแล้วค่ะ ลอดเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็กำลังลอดกันอยู่อะค่ะ คุณครูเก่งๆอย่างนั้นเลยนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
ลอดละสามรอบแล้วนะคะ ก็ยังลอดไปเรื่อยๆ บางท่านก็รอบเดียวบางท่านก็สามรอบ
พี่ระวังหลังด้วยนะคะ ก่อนออกระวังหลัง
ก็ผู้ชายก็รู้สึกว่าจะเป็นเก้ารอบเก้ารอบอะค่ะ เนี่ยค่ะค่อยๆลอดไปเรื่อยๆ เวลาลอดต้องระวังหลังกันนะคะ เนี่ยค่ะก็ลอดลอดมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังนี่ต้องระวังหลังมากเลยค่ะเพราะว่าตรงนี้เตี้ยค่ะ และด้านใต้ใต้พระอุโบสถเนี่ยค่ะ ใต้โบสถ์เก่าอะนะก็จะมีเสมาแล้วก็มีลูกนิมิตโบราณตรงนี้มองขึ้นไปข้างบนเนี่ยค่ะก็จะเห็นพระประธานอภัย ที่อยู่ในโบสถ์เก่าเนี่ยค่ะที่เมื่อสักครู่เราไปกราบด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะแล้วตอนออกอะค่ะต้องระวังหลังค่ะ ลอดออกมาเนี่ยค่ะ ต้องออกมาให้หลังพ้นตรงนี้ก่อนนะคะต้องให้หลังพ้นนะคะอย่าลุกขึ้นยืนค่ะเพราะตรงนี้จะกว้างมากเลยค่ะ ตรงนี้จะกว้างอะค่ะ ระวังนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะชนตรงนี้ค่ะเวลาลอดใต้โบสถ์ต้องมีสติกันนะคะจะลอดกี่รอบก็ได้นะคะจะหนึ่งรอบหรือสองรอบสามรอบเก้ารอบก็ได้แต่ทุกๆรอบที่คุณลอดคุณต้องมีสตินะคะระวังหลังค่ะเนี่ยค่ะต้องให้ออกให้พ้นเยอะๆเลยนะคะว่าถ้ามาระยองแล้วจะต้องมากราบพระนอนค่ะแล้วเลยไปนิดนึงไปขอพรพระนั่งค่ะแล้วก็มาลอดใต้โบสถ์เก่าตรงนี้ค่ะสวัสดีนะคะ